สวัสดีค่ะ เช้าวันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
วันนี้ป้าตาก็ไปโรงพยาบาลสิริกิติ์ ตามที่หมอนัดก่อนผ่าตัดในวันที่ 23 นะคะ วันนี้ใช้เส้นทางของ
สาย
บ้านค่ายระยอง
ระยอง
แล้วก็ตอนนี้ก็มาจอดติดไฟแดง แล้วก็ได้ทำการสวัสดีทุกท่านนะคะ ในเช้าวันนี้ตรงสี่แยก
กกอย
ก่อกอยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวดูถนนหนทางดีกว่า ป้าตาก็ยังใช้คำนี้อยู่เหมือนเดิมนะคะ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แล้วก็เนี่ย วันนี้ก็ต้องไปเจาะเลือด ไปเอ็กซเรย์ปอด แล้วก็ ไปตรวจคลื่นหัวใจ พบหมอวิสัญญี เพื่อประเมิน ก่อนการผ่าตัด ห่างหายจากการนอนโรงพยาบาล อ๋อครั้งล่าสุดที่นอนโรงพยาบาลก็ตอนติดโควิดนะ ตอนติดโควิดนอนโรงพยาบาลซะฉ่ำเลย6 วัน 6 วันอ้าวก็เข้าอยู่ในเดือนนี้แหละนะ ไปนอนโรงพยาบาลวันที่เท่าไหร่นะคุณแดง วันที่5 สิงหานะใกล้ๆกันแล้ว ในช่วงเนี้ยก็ อันนี้เราก็ใช้ถนนสาย36นะคะ วิ่ง นอนนานที่สุดก็ตอนเป็นโควิดนะ
อ่า
แต่ตอนผ่าตัด ผ่าคลอดน้องอิ่มนี่ก็5 วัน ตอนผ่าไทรอยด์ครั้งแรกก็อย่างละ5 วันครั้งแรกก็5 วันครั้งที่สองก็5 วัน เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าครั้งนี้
โอ้จะ5 วัน
จะนอนโรงพยาบาล สักกี่วัน ป้าตา ชอบว่าการมา โรงพยาบาล การได้นอนโรงพยาบาลคือการได้พักผ่อน แต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ป้าตาก็อยู่กับน้องอิ่มที่ชลบุรีนะคะ1 อาทิตย์เอาก็ได้พักจริงๆเลยเพราะว่า ถ้ามาที่บ้านน่ะ มันเห็นอะไรแล้วมันก็ต้องทำไงมันไม่ได้พัก นอกจากไม่ได้พักแล้วก็ปากก็ยังพูด ก็ต้องบอกว่า ถ้าไม่เห็น ไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็นทุกข์เนี่ยมันก็ยังใช้ได้อยู่นะคะใช่ไหม
อยู่กับน้องอินไม่ต้องไปพูดใคร
ใช่เพราะว่าน้องอิ่มเลยเช้า 6:30น้องอิ่มก็ไปทำงานแล้ว
ไปแล้ว
แล้วก็กลับมาอีกทีก็ 2 ทุ่มอย่างเงี้ยแม่ก็ไม่รู้จะคุยกับใครแม่ก็ยังได้
ดูทีวี
<coughs> ทานข้าว ทำสมาธิได้ทำสมาธิทุกๆช่วง พอรับประทานอาหารเสร็จก็ทำสมาธิภาวนาพอทำสมาธิภาวนาเสร็จก็ได้เวลานอนแล้ว นอนตื่นมาก็ ดูหนัง อะไร Netflix ซะหน่อยหา อะไรดูพอได้เวลาทานข้าวพอทานข้าวเสร็จเรียบร้อยก็ทำสมาธิ แล้วก็นอน มามันก็เป็นอย่างเงี้ยมันก็ชีวิตก็อยู่อย่างเงี้ยได้พักจริงๆเลย ก็เลยว่าเนี่ยแหละนะ การพักผ่อนของป้าตา รถใหญ่จะเยอะหน่อยนะคะช่วงเช้ามืดเนี่ย
เป็นเนี่ยเป็นเวลารถใหญ่ที่คุณแมนบอก
ใช่ ไปข้างหน้านี่ก็ได้ ไปข้างหน้านี่ ก็ทำทางระวัง แล้วก็จะเข้า เส้นสายสัตหีบ ระวังนะคะ ระวัง เส้นทางไหนที่เราไม่ชำนาญทาง เราไม่ได้ผ่านวี่ทุกวันเราก็ต้องลด
ความเร็ว
เขาเรียกลดความเร็ว ลดความเร็วลง ป้าตาจะ พูด รอกับรอสลับกัน มาสัตหีบ เส้นสายสัตหีบ วันนี้ที่ต้องไปเช้าเพราะว่า หลายขั้นตอนวันนี้ โชคดีนะที่เดี๋ยวตอนเช้าๆคุณลุงแดงก็จะตอนเช้าไปถึงคุณลุงแดงก็จะทานอาหารเช้าบนรถแล้วก็ ตอนที่ป้าตาเจาะเลือดเสร็จแล้ว ป้าตาก็จะให้คุณลุงแดงน่ะ ไปที่ ห้องคลื่นหัวใจ ไปรอป้าตาอยู่ที่นั่น ตรวจคลื่นหัวใจเสร็จก็ไปห้องเอ็กซเรย์ปอด เดินเป็นหมื่นกิโลแล้ววันนี้ เอ้ยไม่ใช่ อะไรนะเดินมากกว่า 1,900 อ่ะ โชคดีนะที่ขา แต่เดินนานๆก็มีเหมือนกันนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขัดๆใช่ไหม เดินนานๆก็มีอาการเหมือนขัดๆยังไม่เช้าเลยปกติเรามาถึงตรงนี้เราจะท้องฟ้าสว่างแล้ววันนี้มืดตึ๊บ วันนี้เราได้เห็นภูเขานะคะ ค่ะ
สวัสดีใหม่อ่ะ
นี่แล้วก็
ร้านกาแฟเครื่องบินเลย
เจอCoffee War ร้านกาแฟเครื่องบิน เนี่ยบอกแล้วเวลาทำเนี่ยมันจะกระเทือนไงพอกระเทือนปุ๊บก็ปิดไปเลยป่ะ
โดนเนี่ยก็เนี่ยโดน ไอ้อุ้มโดนก็นั่งเล่น
มาสว่างเอาที่ สัตหีบไประยองเลยค่ะ
อ่า
แล้วมาที่นี่ก็ดีอย่างนะครึ้มนะ คุณลุงแดงก็โชคดีอยู่ในรถไม่ร้อน อ๋อพัดลมมาตัวเดียวใช่ไหมเนี่ยตัวเล็ก อีกสองตัวสีฟ้าวางอยู่บนกรงสีนวลไม่ได้เอามามั้ง
โอ้ยออกมา ไม่ได้หรอก เข้าไปในโรงพยาบาลหรอก
วันนี้เรามาก่อนหมูปิ้งนะ หมูปิ้งเพิ่งมา ตรงนี้ได้ขายก่อนโอเคโชคดี วันนี้ให้ดูตรงนี้เลยนะคะ ว่า มุดใต้สะพาน อย่าเผลอขับขึ้นไปบนนะ
แถวนี้เข้าประตูหนึ่ง เดี๋ยวไปจอดแถวดาวรถนายพล ตรงนั้นดีอ่ะมันไม่ค่อยมีรถมันจอดขวางเยอะ ทางนี้ก็มาโรงพยาบาลกัน
ใช่ แล้วตอนนี้ก็มาโรงพยาบาลกันทั้งนั้นนะ
แต่มาเช้าเลย
อันนี้เดี๋ยว นี่นะคะ อันนี้ไว้ใส่ไข่ต้มให้หนู เดี๋ยวตั้งทับไว้หน่อยเดี๋ยวค่อยเอาใส่
นะ
เดี๋ยวก็แกะไข่ให้หนูไงไข่ต้มค่ะ
อ๋อ
สาธุ น้อมกราบ องค์สมเด็จปู่และสมเด็จย่านะเจ้าค่ะ นางสุชยาอินวารีมาอาศัยใบบุญของพระองค์ท่านทั้งสอง ตรงซ้ายมือป้าตาก็ต้องเดินขึ้นตรงนั้นไปนะคะแต่ส่วนคุณลุงก็จะจอด ขวามือก็เป็น สัญลักษณ์ เขาเรียกอะไรล่ะรูปปั้นเนาะของเสด็จปู่ สมเด็จปู่กับสมเด็จย่า เอาละ เนี่ยจอดตรงมุมเนี้ย มันจะได้ ไม่ เพราะมันอยู่ในเขาเรียกเลย
ส่วนในพล
ใช่โซน เอาแต่นายพลทั้งนั้นเลยเว้ย เนี่ยข้างนี้เดี๋ยวแม่ดึงให้เห็นไหม ข้างๆฟอร์จูเนอร์ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ มาบอกกล่าวเล่าเรื่องของป้าตา ให้ฟังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวป้าตาก็จะต้อง ไปทำ เขาเรียกว่าอะไร
เจาะเลือด
เจาะเลือดไปทำอะไรให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพระก็เจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ